ขอต้อนรับเข้าสู่แซ่บนิวค่ะ เฟี้ยวฟ้าวถูกรางวัลที่ 4 จำนวน 5 ใบ เลขนี้จากพญานาคที่ตัวเองสร้างเข้าฝัน เฟี้ยวฟ้าวปังมากถูกรางวัลที่ 4 จำนวน 5 ใบ เลขนี้ได้มาจากพญานาคที่ตัวเองสร้างเข้าฝันบอก แถมยังถูกเลข 3 ตัวหน้าจำนวน 4 ใบ จากเลขวันเกิดของพระพุทธเจ้าทันใจองค์ที่ 109 พร้อมบอกขอยกเงินทั้งหมดที่ได้ถวายเพื่อการบูรณะ เป็นอีกหนึ่งดาราดวงปังสำหรับเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ ล่าสุดถูกลอตเตอรี่งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 64 โดยเธอได้โพสต์ภาพตัวเองกับลอตเตอรี่ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว และเขียนข้อความบรรยายว่า อิมรีบบินกลับกรุงเทพด้วยเวลากระชั้นชิดเนื่องจากต้องบินกลับไปทำงาน จึงขอยกถวายทั้งหมดตรงนี้ ที่ข้าพเจ้าเฟี้ยวฟ้าวถูกลอตเตอรี่ในครั้งนี้ในการบูรณะคือ รางวัลที่ 4 จำนวน 5 ใบ 370299 เลขนี้ได้มาเพราะพญานาคที่ลูกเพิ่งสร้างเสร็จได้เข้าฝันเลข 299 ลูกเลยซื้อเลขนี้ แต่กลับกลายเป็นถูกรางวัลที่ 4 และถูก 3 ตัวหน้าจำนวน 4 ใบ 097 ซึ่งแท้จริงลูกซื้อ 109 เพราะเป็นวันเกิดของพระพุทธเจ้าทันใจองค์ที่ 109 ด้วยความเมตตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ไปถูกข้างหน้า ลูกขอกราบความศักดิ์สิทธิ์แท้ๆในความเชื่อของอิมทุกอย่างนี้ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านช่วยเมตตาที่จะบูรณะพระพุทธเจ้าทันใจองค์ที่ 109 ท่านคงเห็นลูกตั้งใจอย่างแท้จริง ตลอดครึ่งเดือนนี้ที่ลูกภาวนาและสวดภาวนา ลูกขอสัญญาด้วยสัจจะและจิตที่พร้อมเพรียงดี จะกลับไปสวดภาวนาที่เหลืออีก 5,000 บทก่อนปีใหม่นี้ อนุโมทนาบุญนะคะกัลยาณมิตรที่รักทุกท่าน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก .net ค่ะ ฟังแซ่บนิวทุกวันสนุกสนานไปกับแซ่บนิวกดไลค์กดแชร์ให้กับแซ่บนิวกันด้วยนะคะ